รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint TV ร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทย เสนอ
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆ อย่าดูถูกความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก
สวัสดีครับ นี่คือเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทย เราไม่คาดหวังว่าสิ่งที่เด็กๆคิดจะต้องทำได้วันนี้หรือเดี๋ยวนี้เราสามารถรอคอยให้สิ่งที่เด็กคิดเกิดขึ้นได้ในอนาคตเติบโตไปพร้อมกับจินตนาการของเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ครับ นี่คือ Super Idea คิดกระหึ่มโลก รายการนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจาก Honda Automobile ประเทศไทยครับ จากกว่า 10,000 ผลงานจินตนาการมีเด็กๆคนเก่งของเราได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก 120 คนครับ เด็กที่มีผลงานโดดเด่นที่สุด 6 ผลงานจะได้ไปทัศนศึกษาที่ดินแดนแห่งจินตนาการประเทศญี่ปุ่น และเด็กๆที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุด 1 คน จะได้รับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ใครจะได้รางวัลทรงเกียรติเหล่านี้ เราจะได้ทราบผลภายใน 3 เดือนที่นี่ครับ ช่องของ Workpoint TV
กล้องตรวจสารพิษในผักค่ะ
เพียงเรามีรองเท้าเปลี่ยนสถานที่หนึ่งคู่ เราสามารถไปเที่ยวรอบโลกได้
จะทำให้ฐานหินทั้งสองฝั่งเข้ามาชิดกัน
พอมันดูดน้ำขึ้นไปใช่ไหมคะ มันก็จะรวบรวมแล้วก็เอาไว้กองทีเดียวเลยค่ะ
คนมันขัดแย้งกันเยอะนะไม่ได้ขัดแย้งกันสองคนนะ
ก็ต้องมีเครื่องนี้ไว้ที่แต่ละจังหวัดนะครับ
ใช้โลกของเราเป็นต้นแบบในการสร้างค่ะ
สมมติเนี่ยกำลังฝันอยู่ 2:30เนี่ยทานหมดฝันใหม่มันต่อฝันได้ปะ
ได้ค่ะ
ต่อฝันได้ด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวต้องให้คะแนน
สำหรับวันนี้ 3 ผลงานแรกพร้อมแล้ว ท่านคณะกรรมการก็พร้อมเช่นกันครับ นักวิทยาศาสตร์หุ่นยนต์ผู้สร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงรองศาสตราจารย์ดร.ชิด เลาวัฒนา นักเขียนนักเต้นเท้าไฟนักวิจัยดร.โน้ตมาริยาโชติสกุลรัตน์ ศิลปินผู้ใช้จินตนาการสร้างแรงบันดาลใจผ่านงานคิดงานเขียนและงานเพลงพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง กรรมการของเราอาจารย์ชิดดร.โน้ตและพี่จุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชิดครับเป็นกรรมการรายการนี้ ลำบากไหมครับ
ยากและลำบากด้วยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยกรอบทางด้านเหตุและผลเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะใช้ไม่ได้กับเรื่องจินตนาการนี่คือความลำบากของผมเพราะว่าผมโดนอบรมมาเทรนมาให้เป็นเหตุผลตลอด
พี่จุ้ยครับลำบากไหมครับ
คือมันยากเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราคัดเด็กเข้าเนี่ยมันก็เหมือนกับเราก็ต้องคัดเด็กออกไปด้วย ทีนี้ถ้าให้จับฉลากมันก็เราก็ไม่ต้องเหนื่อยใช่ไหมมันก็จับฉลากไม่ได้
ดร.โน้ตล่ะครับ
มีคนชนะก็ต้องมีคนแพ้ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำร้ายจิตใจเด็กแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่ามันก็ฝึกให้คนรู้จักแพ้รู้จักชนะด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับแต่การตัดสินด้วยความเมตตาผมเชื่อว่าจะทำให้เด็กแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจรวมทั้งจินตนาการด้วยนะครับวันนี้นะครับจินตนาการแรกเป็นจินตนาการของเด็กเล็กครับอายุเพียงแค่8 ปี 1 เดือนจินตนาการนี้คิดค้นได้จากในสนามกีฬาครับ
น้องกันตอนนี้เรียนอยู่ป .2 เท่านั้นเองครับมาประกวดวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็แค่มานี้ก็ดีใจแล้ว แค่ พูดให้ได้ ไม่แบบไปแบบยืนนิ่งๆนะ ขอให้ประกันใจดี
ไปให้กำลังใจน้องกันครับกับไอเดียที่ทำให้รองเท้าเพียงคู่เดียวใครซื้อไปแล้วก็รับรองคุ้มครับ
พบกับน้องกันกับไอเดียรองเท้าอเนกประสงค์ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือน้องกันชั้นป .2 นะลูกนะ น้องกันพี่ซุปเนี่ยชอบกีฬาชอบฟุตบอลมากเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเห็นคนใส่เสื้อทีมเรอัลมาดริดกางเกงบาร์เซโลนามายังไงลูกคนละทีมมาเนี่ย
ไม่มีคู่
ไม่มีคู่คืออะไร
ไม่มีกางเกง
อ๋อ ไม่มีกางเกงที่เป็นชุดกัน
ใช่
จินตนาการของเราวันนี้ มั่นใจว่าจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกีฬาได้ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% ครับ
100% เลยประจำที่เลยครับน้องกันครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มี3หัวข้อครับความคิดสร้างสรรค์5คะแนนการนำเสนอ3คะแนนและไหวพริบ2คะแนนกรรมการ3ท่านมีคนละ10คะแนนรวม30คะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไป
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอรองเท้าอเนกประสงค์ครับจุดเด่นคือประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาพกพาสะดวกครับ วิธีการทำงานก็ง่ายๆครับวันนี้ผมจะเล่นแบดผมก็ใส่พื้นแบดไปครับ พรุ่งนี้ผมจะเล่นฟุตบอลผมก็ใส่พื้นฟุตบอลไปครับ
ขอบคุณมากครับโอ้โห รองเท้าเนี่ยเด็กประสงค์มากนะครับคือถ้าเราง่วงนอนเนี่ยเราเข้าไปนอนในรองเท้าได้ด้วย <laughs> รองเท้าใหญ่มาก อันนี้คือยังไงฮะคือเปลี่ยนพื้นได้
ใช่ครับ
คือเวลาเปลี่ยนพื้นก็คือ ใส่ได้เลยใช่ไหมครับปัญหาของกันคือยังไงฮะทำไมถึงคิดจินตนาการนี้ขึ้นครับ
แล้วตอนไปตีแบดก็ใส่รองเท้าพละไปอย่างเงี้ย
ครับ เขาให้เล่นไหม
ก็ไม่ได้ให้เล่น
ไม่ให้เล่นฮะรองเท้าพละ
ไม่ให้เล่นเลย
ไม่ให้เล่นในสนามแบด
ไม่ให้เล่น
ต้องเป็นพื้นรองเท้าแบดเท่านั้น
อ๋อยกตัวอย่างได้ไหมถ้าใส่รองเท้าเตะฟุตบอลเนี่ยไปตีแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น
ถ้าใส่รองเท้าฟุตบอลไปตีแบดก็ พื้นแบดมันจะถลอก
ขอดถลอกครับไม่ได้
ตอนนี้น้องกันมีรองเท้าอยู่กี่คู่คะ
ประมาณ 4-5 คู่
4-5 คู่
4-5 คู่มีอะไรบ้างคะทำอะไรบ้าง
ก็มี พละ แบด บอล
ครับโอ้มีรองเท้าวิชาสังคมคณิตศาสตร์ไหมลูก ไม่มีเหรอครับไม่มีนะฮะมีหลายคู่ฮะ
โอ้โหที่น้องกันมีหลายคู่น่ะเป็นรองเท้ากีฬาครับพี่ซุปครับ
แล้วถ้าเกิดเรามีคู่เดียว เราก็
เปลี่ยนพื้นเอาอย่างนี้
ประหยัดแต่ว่าเราก็จะซักไม่ได้
มันอาจจะมีเรื่องของกลิ่นเนี้ยมีปัญหาไหมลูก
ก็ มี
มีพี่ช่วยทนนิดนึงได้ไหมฮะอาจจะมีกลิ่นคือพื้นเนี่ยสะดวกแล้วแต่ทนกลิ่นไหวไหมฮะ
มีเนาะ
เราจะมาดูกันว่ารองเท้าอเนกประสงค์ของกันจะช่วยโลกนี้ได้อย่างไรในอนาคตครับ
อยากจะเล่นฟุตบอล
แกลก
ยิงประตู
ตูม
หรือบาสเกตบอล
แกลกตึกตึกตึกสุ
แม้กระทั่งสเก็ตน้ำแข็ง
แกลกฟิวฟิวแทนแทน
กีฬาหลากหลายจบที่รองเท้าอเนกประสงค์คู่เดียว
คู่เดียวแบบนี้ซักบ้างนะมันเหม็น
ที่สำคัญอย่าลืมซักรองเท้าด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นลมได้ครับเราจะมาดูกันว่าคะแนนของน้องกันจะได้กี่คะแนนครับ พี่จุ้ยครับ
ความคิดของน้องกันเป็นความคิดที่น่าสนใจแล้วก็เป็นไปได้มากเลยแต่น้องกันอาจจะยัง ขัดเขินในการที่จะอธิบายความคิดของตัวเองเนาะ
คะแนนที่ได้ครับ6คะแนนครับ เก่งมากครับ ดร.โน้ตครับ
รู้สึกว่าสิ่งที่น้องกันคิดมาเนี่ยมันสามารถเอาไปทำอะไรให้สนุกกว่านี้ได้อีกเช่นเอาไปคิดซิว่าถ้าผู้หญิงเขาอยากใส่รองเท้าส้นสูงส้นเตี้ยล่ะก็เลยคิดว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดได้มากกว่านี้อีกค่ะให้คะแนนเท่านี้นะคะ
คะแนนคือ อีก7คะแนนรวมเป็น13คะแนนครับ ท่านสุดท้ายครับอาจารย์ชิดครับ
มันอาจจะมีปัญหาเรื่องตอนเอาพื้นไปต่อนะครับแต่นั้นเป็นรายละเอียดและคิดต่อได้แต่เรื่องการทำงานชิ้นเดียวและทำงานได้หลายหน้าที่นี่ชนะใจผมให้คะแนนเต็มที่เลย
คะแนนที่ได้คือ อีก9คะแนนรวมเป็น22คะแนนครับเก่งมากลูกเก่งมากครับว่า แค่คนแรกก็ได้ไปถึง22คะแนนนะครับจินตนาการต่อไปห้ามพลาดครับจินตนาการนี้จะทำให้ทุกคนรวยเป็นเศรษฐีครับ ขอบคุณกรรมการหน่อยลูก
เวลายึดเนี่ยมันต้องยึดทั้ง
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูก
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
นี่คือ Super Idea คิดกระหึ่มโลกเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทยครับจินตนาการที่2เขาบอกว่าหมดยุคแล้วสำหรับการขูดต้นไม้ทำนายฝันน้องฟิล์มมาแล้ว
น้องฟิล์มมาไกลจากจังหวัดแพร่เตรียมตัวมายังไงครับ
ซ้อมนานแล้วค่ะประมาณ1 อาทิตย์ค่ะก็ซ้อม present งานอะไรพวกนี้ค่ะ ขอให้ได้ไปญี่ปุ่นค่ะอยากไปเจอหุ่นยนต์อาซิโมค่ะ
ไอเดียของน้องฟิล์มรับรองเลยครับว่าคนชอบเสี่ยงโชคถูกใจแน่นอนครับ
ได้เวลาของน้องฟิล์มกับไอเดียเครื่องบอกเลขหวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ชั้นไหนนะลูก
ป.4 ค่ะ
ป.4 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มาจากแพร่อู้กำเมืองได้ก่อน
ได้เจ้า
ทักทายกรรมการหน่อยครับ
สวัสดีเจ้า น้องจือฟิล์ม โรงเรียนอนุบาลแป อายุ9 ปีเจ้า
อาจารย์อู้กำเมืองได้นี่ครับ <laughs> มีอะไรอยากจะบอกกรรมการไหมลูก
ถ้าท่านคณะกรรมการอยากได้เลขเด็ดๆขอให้ท่านคณะกรรมการให้คะแนนหนูเต็ม10ค่ะ
เป็น10เลย
ให้เลขเด็ดคือให้เต็ม10แล้วจะบอกเลขเลยใช่ไหมแล้วที่ตัวเลขที่หนูบอกมาเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่นำไปใช้ได้ไหมลูกจะถูกไหม
ถูกไม่ถูกไม่รู้ค่ะ
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่หนูจะบอก งั้นเชิญประจำที่นะลูกนะเชิญเลยครับน้องฟิล์มครับเครื่องใบหวย เกณฑ์การให้คะแนนมี 3 หัวข้อ คะแนนความคิดสร้างสรรค์การนำเสนอและไหวพริบ กับกรรมการ 3 ท่านรวม 30 คะแนน และน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
ถ้าทุกท่านอยากถูกรางวัลทุกท่านต้องมาใช้เครื่องของหนูค่ะคือเครื่องบอกเลขหวยค่ะสาเหตุที่หนูคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาเพราะหนูอยากให้คนจนๆมีเงินไปใช้หนี้ให้หมดจุดเด่นของเครื่องนี้คือพกพาได้สะดวกและรูปร่างเหมือนโทรศัพท์ค่ะเครื่องนี้ทำงานโดยแค่ใส่วัน เดือนปีเลขที่ออกของ3งวดก่อนๆแล้วกดปุ่มตัวเลขหวย5ชุดก็จะปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอทันทีค่ะเช่นตัวเลือกที่1คือ3 4 9ตัวเลือกที่2คือ5 7 6เห็นไหมคะเรามีตัวเลือกให้น้อยลงแล้วคนก็จะมีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้นขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ พี่ซุปสงสัยว่าคนใกล้ชิดของเราใครที่ชอบลอตเตอรี่บ้าง
ยายค่ะ
คุณยายแล้วเคยถูกไหม
ไม่เคยถูกสักครั้งค่ะ
ไม่เคยถูกไม่เคยถูกตั้งแต่หนูเกิดมายายเคยถูกไหม
ไม่เคยถูก
ไม่เคยถูกแต่ยายซื้อ
ค่ะ
แล้วยายรู้ไหมว่าหนูคิดเครื่องนี้แล้ว
รู้แล้วค่ะ
แล้วคุณยายบอกหนูว่า
ถ้ามีเครื่องนี้ยายจะเอาไปใช้ค่ะ
ยายของคนแรกเลยนะ
ขอแบบรางวัลที่หนึ่งเลยได้ไหม
ถ้าเกิดเราอยากได้รางวัลที่1เราก็กรอกของ3งวดก่อนๆเป็นรางวัลที่1
เอางวดนี้อะไรบอกมาเลยเลยกันงวดนี้อะไร
บอกได้ไหมงวดนี้งวดที่จะออกเนี่ย
เนี่ยที่จะออกเนี่ย
งวดนี้644ค่ะ
โอเค
พี่ช่วยครับรายการเราไม่มีการรับรองอะไรนะครับไม่มีรับประกันอะไรครับ
เลข644ได้มายังไงคะ
644คิดเองค่ะโรงเรียนหนูติด3คนและคนหนึ่งป.6 และอีก2คนป.4
ทำเป็นเล่นไปครับคุณผู้ชม รายการบันทึกเทปวันที่ 21 กันยายน และงวดวันที่ 1 ตุลาคม เลขท้าย 2 ตัวออก 44 จะแม่นอะไรขนาดนี้
คืออาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยกับการพนันนะแต่อาจารย์สนใจเครื่องมือหนูนะที่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องมือหนูเนี่ยสามารถดัดแปลงไปทำนายปริมาณฝนได้อันนี้คำถามของอาจารย์คือต้องใส่ข้อมูลไปเยอะไหมมันกว่าจะคำนวณให้หนูได้เนี่ยวัน
ครับ ครับ
ไม่เยอะค่ะ
นี้ใส่ไปแค่ 3งวดเองเนี่ยมันคำนวณได้เลยเหรอ
ค่ะกรอกข้อมูลที่ถูกต้องด้วยค่ะ
แล้วหนูใส่กับพี่ซุปใส่เนี่ยผลออกมาเหมือนกันไหม
พี่ซุปกรอกปุ๊บมันก็จะออกเป็นเลขนี้ค่ะ
อ๋อเหมือนกันไม่เกี่ยวกับคนนะ
คือ ว่าด้วยเรื่องข้อมูลฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องจิตใจคนกรอกไม่เกี่ยวเลยฮะถ้าโตขึ้นมาเราจะ
ไม่ใช่จิตใจของคนเนี่ย
เล่นหวยซื้อลอตเตอรี่ไหมลูก
ไม่เล่นค่ะแต่ให้คนอื่นเล่นแทน
ให้คนอื่นเล่นแทนนะครับทำไมหนูไม่เล่นล่ะคะ
ถ้าเกิดมันไม่ถูกมันก็เสียเงินไปฟรีๆค่ะ
อันนี้มีเหตุผลดีมากนะครับแต่เราจะมาดูกันว่าจินตนาการของน้องฟิล์มนะครับจะช่วยนักเสี่ยงโชคในโลกอนาคตได้อย่างไร
แทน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 ติดติด ติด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  รวยแน่งานนี้จดก่อนเดี๋ยวลืม
และแล้วก็ถึงวันหวยออก เลขที่ออก 0 0 0
ตรงเป๊ะเอาแล้วลอตเตอรี่อยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยลืมซื้อ
ปล่อย
อนาคตวงการใบ้หวยปั่นป่วนแน่เพราะว่าจินตนาการของน้องฟิล์มนะครับทีนี้สิ่งที่ฟิล์มคิดได้กี่คะแนนล่ะครับ อาจารย์ชิดครับ
แม้ไม่เชื่อเรื่องการพนัน นะไม่เห็นด้วยการหาเงินทางลัดแต่ก็เชื่อวิธีคิดของหนูให้คะแนน
กี่คะแนนครับฟิล์ม โอ้โหได้ไป8คะแนนครับ
ที่จะเชื่อดีไหมเพราะน้องฟิล์มบอกน้องฟิล์มยังไม่ซื้อเลยเพราะฉะนั้นเอาเท่านี้ค่ะ
คะแนนที่ได้ อีก7คะแนนรวมเป็น15คะแนนครับ ตอนนี้ห่างจากอันดับหนึ่งอยู่7คะแนนครับ
ทายสิ ให้เท่าไหร่ คำนวณสิ
ให้9หรือเปล่าคะ
ให้9หรือเปล่า9หรือเปล่าครับ ถ้า9ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ ได้9ครับโอ้โห24คะแนน
จริง
ผมว่าคำนวณแม่นกว่าเครื่องนะคำนวณแม่นกว่าเครื่องทีนี้กรรมการให้คะแนนแล้วหนูจะมีตัวเลขอะไรบอกกรรมการไหม
ไม่มีค่ะเพราะไม่มีใครให้10คะแนนค่ะ
โอ้ร้ายมากร้ายมากงั้นช่วยพี่ซุปทำงานหน่อยอ่ะปิดเบรกนี่หน่อยครับบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยว่ายังไงครับ
ถ้าเฮาหูห้องว่าเป็นเตาต้วมเตรียมเขาจะทนได้ก็เราจะแก้ปัญหายังไงดี
ช่วงหน้าอย่าพลาด Super Idea คิดกระหึ่มโลก โอ้โห
ตอนท้ายคุณลูกพูดว่าอะไรนะลูก พูดว่าอะไรตอนท้าย
เตี้ยมอะไร
เต่าต้วมเตี้ยม
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มี
สนับสนุนทุกจินตนาการกับ Honda
Super Idea คิด กระหึ่มโลก
นี่คือเวทีนำเสนอจินตนาการของเด็กไทยครับจินตนาการที่3นี้เกิดจากคำพูดของแม่ที่บอกว่าลูกเป็นเต่าต้วมเตี้ยมทำให้เกิดแรงฮึดครับ
รู้มาว่าวันนี้น้องฟอร์ดเตรียมพร้อมมาเต็มที่เลยครับ
ผมมีการเตรียมตัวคือการซักซ้อมว่าจะพูดอะไรบ้างแล้วก็หาซื้อชุดที่ดีๆนะครับ ก็ผมจะเอาเป็นเรื่องของตอนเช้าที่ผมตื่นสายครับอะไรประมาณนั้น
ไอเดียชิ้นนี้ของน้องฟอร์ดใครอยากคึกคัก ถ้ามีออกขายแล้วก็ต้องซื้อเลยครับ
น้องฟอร์ดกับผลงานสร้อยแห่งความกระตือรือร้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมแม่ถึงเรียกเราว่าเป็นเต่าต้วมเตี้ยมครับ
ก็พอผมตื่นมาผมก็ กว่าจะเก็บของเสร็จก็ใช้เวลานานครับ
นานแม่เลยเรียกว่าเต่าต้วมเตี้ยม
ครับ
แล้วเราแก้ปัญหาด้วยสิ่งนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับ สร้อยแห่งความกระตือรือร้นครับ
อยากฟังแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับอ้าวเชิญประจำที่เลยครับคุณฟอร์ดครับ เกณฑ์การให้คะแนนในวันนี้มี3หัวข้อกับคณะกรรมการ3ท่านรวม30คะแนนและน้องที่ได้คะแนนสูงสุดจะได้ผ่านเข้าไปคิดในรอบต่อไปครับ
เมื่อคืนไม่น่าสร้างแลนด์มาร์คดึกเลยง่วงนอนจะตายแล้วเนี่ย ลองใช้สิ่งประดิษฐ์ของเราดูดีกว่า สวัสดีครับบรรยากาศเมื่อครู่นี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าของผมทุกวันนะครับซึ่งผมทำงานช้าๆนะครับผมเลยคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมามันมีชื่อว่าสร้อยแห่งความกระตือรือร้นนะครับมันมีส่วนประกอบอยู่5ส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกเครื่องเก็บพลังงานครับมันจะทำหน้าที่เก็บพลังงานความร้อนจากร่างกายของเรามาสะสมไว้ในเครื่องเก็บพลังงานครับส่วนที่2แถบวัดพลังงาน จะคอยวัดพลังงานความแรงของที่พลังงานที่จะส่งไปอะครับถ้าเกิดสมองได้รับพลังงานมากเกินไปอาจเป็นอันตรายได้นะครับส่วนที่3แถบวัดความช้าของสมองถ้าสมองเราทำงานช้ามันจะสั่งให้เครื่องปล่อยพลังงานมากระตุ้นสมองครับและพลังงานทั้งหมดทั้งมวลนี้จะผ่านทางสายส่งพลังงานครับสร้อยแห่งความกระตือรือร้นนะครับยังสามารถนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดหรือมีตัวร้อนสูงนะครับเจ้าเครื่องเนี่ยก็จะดูดพลังงานความร้อนจากร่างกายของเราทำให้ลดต่ำลงไปเรื่อยๆแต่จะมีตัวเซ็นเซอร์เพื่อไม่ให้ความร้อนในร่างกายเราต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียสครับ
สมองนี่ต้องการพลังงานเยอะไหม
ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะมากครับเพราะถ้าเยอะมันอาจสมองอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับแต่อันนี้มันไม่ได้ทำให้สมองเป็นอันตรายแน่นอนครับเพราะเราจะมีแถบวัดอยู่ครับ
ถ้าเกิดพี่จะใช้ต้องมีข้อควรระวังไหมคะ
มันจะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดสมองเราเป็นปกติแล้วมันก็จะไม่ส่งไปกระตุ้นต่อครับมันก็จะหยุดทำงานครับ
ใช้กับ สุนัขได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ
ถ้าเกิดสร้อยมีปัญหาเมื่อไหร่อาจทำให้สุนัขเดทมังเทงได้นะครับเพราะว่ามันจะส่งไฟฟ้ามากเกินไป
เอาแล้วคนจะไม่เด็ดมองเท่งเหรอครับ
ไม่ครับนอกจากจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดทำให้มีปัญหาผมก็เอามาทดลองไม่ได้ครับเพราะผมต้องเอากลับไปซ่อม
อ๋อคือถ้ามีพี่จุ้ยเป็นอะไรไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาซ่อมให้อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วพี่จุ้ยล่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
งั้นพี่จุ้ยรอให้ทำสำเร็จก่อนค่อยซื้อมาใส่แล้วกันนะครับ
เราจะไปดูกันว่าคนที่เชื่องช้าเมื่อใส่สร้อยนี้แล้วจะเป็นอย่างไรครับ
บืน
ชิดในเลยครับพี่ชิดในเลยครับพี่ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ฉันมาก่อนฉันมาก่อน บืน หอ
แต่เมื่อมีสร้อยแห่งความกระตือรือร้น
ฟริง บืน
ชิดในเลยพี่ชิดในเลยพี่ขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
ฉันมาก่อนฉันมาก่อน บืน มีง้อแล้ว ฟิว
ปล่อย
โอ้โหกระตือรือร้นขนาดนี้น่าจะไปโอลิมปิกนะครับส่วนคะแนนของฟอร์ดจะได้กี่คะแนนมาลุ้นกันอย่างกระตือรือร้นดีกว่าครับ
น้องฟอร์ดต้องได้มากกว่า 24 คะแนนถึงจะผ่านเข้าไปคิดกระหึ่มโลกในรอบต่อไป
กระตือรือร้นหรือไหมกระตือรือร้น พี่จุ้ยครับ
ไม่มีสร้อยไง เลยไม่ค่อยกระตือรือร้นจะให้ <laughs>
กี่คะแนนครับ7คะแนน
ชอบที่คิดได้มีเหตุมีผลดีค่ะฟังแล้วน่าเชื่อถือแล้วก็นำเสนอสนุกด้วยค่ะ
กี่คะแนนครับ8คะแนนครับรวมเป็น15คะแนน
เดาแบบวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าประจุเนี่ยของปลายประสาทมันทำให้ความจำเราดีขึ้นในเมื่อน้องเขาใส่พลังงานไปประจุมันต้องวิ่งเร็วขึ้นมันก็น่าจะมีกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะ
ต้องมากกว่า 9 คะแนนนะครับน้องฟอร์ดจะได้หรือไม่มาลุ้นกัน
กี่คะแนนครับ8คะแนน23คะแนนครับมาเก่งมากครับและน้องฟิล์มเจ้าของไอเดียเครื่องบอกเลขหวยได้ไปคิดในรอบต่อไปยินดีด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทย
มีใครจะอวยพรเพื่อนไหมครับ อ่ะฟอร์ดเชิญครับ
ขอให้ได้ไปญี่ปุ่นแล้วก็ขอให้ผ่านในรอบต่อไป
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อโหน่ารักมาก ไม่ว่าจะคิดในรายการเราหรือคิดที่บ้านนะครับขอให้คิดต่อไปอย่าหยุดคิดครับจินตนาการวันนี้อาจเปลี่ยนโลกในวันหน้าคิดต่อไปคิดให้กระหึ่มโลกวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
เย้
คิด กระหึ่มโลก ไอเดียเล็กๆความคิดเด็กๆอย่าดูถูกกันความฝันนิดๆไม่มีถูกผิด ยิ่งคิดยิ่งสร้างสรรค์ Super Idea คิด กระหึ่มโลก